ต้องบอกว่าหลักฐานใหม่ค่ะเปิดออกมาแล้วนะคะล่าสุดคนที่อยู่ภายในงานค่ะออกมาเปิดเผยเรื่องราวอีกมุมหนึ่งในกรณีของจ๊ะแล้วก็ตั๊กแตนค่ะบอกเลยว่าพีคสุดๆคุณผู้ชมคะย้อนกลับไปค่ะจากกรณีที่เป็นดราม่าเดือดอยู่ในขณะนี้นะคะระหว่างตั๊กแตนชลดาแล้วก็จ๊ะนงผณีรวมถึงเอมวิทวัฒน์ค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยก็คงจะต้องมีการติดตามไปแหละค่ะว่าจะเป็นอย่างไรจะจบลงยังไงนะคะเพราะถึงขั้นประกาศแตกหักแล้วก็ไม่ขอยกมือไหว้กันอีกแล้วเกลียดกันเลยอย่างเงี้ยนะคะซึ่งประเด็นดราม่าดังกล่าวนี้ค่ะคือในเรื่องของการแซงคิวเปลี่ยนคิวกันโดยต่างฝ่ายต่างยืนยันในแชทขุดแชทกันมานะคะกับ organize งานเนี่ยบอกว่าเนี่ยมีหลักฐานตัวเองขึ้นเวลานี้คิวนี้ในส่วนนี้นะคงจะต้องให้คนจัดงานเนี่ยออกมาเคลียร์เองแล้วแหละว่าจัดให้ใครขึ้นก่อนขึ้นหลังและล่าสุดค่ะมีชาวเน็ตคนหนึ่งซึ่งระบุว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในงานดังกล่าวด้วยนะคะได้มีการออกมาโพสต์ข้อความเผยเหตุการณ์ในงานนี้ค่ะโดยระบุนะคะบอกว่าผมเนี่ยอยู่ในงานวันนั้นด้วยแล้วผมขอยืนยันว่า 1 คุณจ๊ะเนี่ยพูดบนเวทีว่าโบรกเกอร์จัดงานอย่างไรให้มีคนมาแซงคิววงเล็บทำไมคุณจ๊ะไม่พูดถึงตรงนี้ครับ 2. ทุกคนในงานยืนยันได้ว่าเห็นคุณจ๊ะนั่งอยู่กับเจ้าภาพและคุณตั๊กแตนก็นั่งอยู่ด้วยทำไมคุณจ๊ะแบบบอกว่าไม่เจอคุณตั๊กแตนไม่พบหน้าคุณตั๊กแตนเลยในงานและตอนนั้นคุณจ๊ะเองนั่งดื่มไวน์อยู่ด้วยคนเห็นทั้งงานแล้วก็เรื่องอื่นๆผมไม่ทราบนะแต่2เรื่องนี้เนี่ยคนเห็นกันทั้งงานนะครับและได้ยินที่คุณจ๊ะพูดบนเวทีด้วยนะครับเผื่อคุณจ๊ะจะลืมอันนี้ก็แน่นอนค่ะว่าเป็นคนที่อยู่ในงานและออกมายืนยันเองเลยนะคะว่าเรื่องราวที่แท้จริงแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะ